การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ โยมรู้จักไหมว่า สั่งสมบุญแล้วเอามาใช้ได้ไหม ใช้บุญได้ไหม หนอ เห็นไหมเราต้องการความสุขนี่ เราตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตเอาไว้ แล้วมันมีอุปสรรคอะไรโยมทบทวนดูไหม เพราะอะไรมันจึง จึงไม่สำเร็จ เพราะอะไรจึงสำเร็จช้า มันควรที่จะสำเร็จ เห็นไหม ภาษาก่อสร้างก็บอกสเก็ตด้วน แต่ต้องมีแผนรองรับ อย่างการก่อสร้างที่ดี เขาก็จะต้องมีกำหนดเหมือนกันเนาะ ว่า เออในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะต้องใช้ เวลากี่วันแล้วมันเป็นวันเวลาที่มัน หมดไปหมดไปเนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์มันได้ตามที่ วางเอาไว้ไหม เห็นไหม แล้วมันต้องการปัจจัยอะไรบ้าง เนี่ยพื้นฐานของการก่อสร้างเนาะ แล้ว พื้นฐานของชีวิตอ่ะเราไม่วางเอาไว้อ่ะ ไม่มีเป้าหมายเลย ทำตามใจ เหมือนกับก็บอกเช้าชามเย็นชาม มันก็ไม่มีเป้าหมายดิ อยู่ไปวันๆเรามีเป้าหมายอะไร หนอ แล้วเราก็ทบทวน โดยเฉพาะเรามีเป้าหมายของความสุขนี่ เรา ความสุขมันต้องเกิดจากการควบคุมอารมณ์ เห็นไหม ความสุขเกิดจากการที่ต้องมีสติ โยมมีสติไหม แล้วโยมมามาใช้เป็นไหม เห็นไหมต้องถามตัวเอง <coughs> ควบคุมอารมณ์ได้ไหม